สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันพ่อสำเริงครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ บ่าวหน่องมีเรื่องเว้าหยัง บ่าวหน่องก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง เพื่อจะประกอบกันกับตัวเลข บางคนได้เลขมา แต่บ่มีต้นสายปลายเหตุ ก็สิถามว่าเลขตัวนี้มาแต่ไส ถ้าบางคนเพิ่นฝัน บางคนแปลบ่เป็น แปลบ่เก่ง เพิ่นก็อยากเอามาเว้าสู่ฟังให้เอฟซีได้แปลนำกันนะครับเนาะ งวดนี้วันที่ 16 ตุลา 66 เฮามารับโชคไปนำกันครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคน อยากให้ทุกคนได้รับโชค บ่าวหน่องก็อยากได้รับโชคคือกัน งวดนี้เฮามารับโชคใหญ่ไปนำกัน หวังว่าทุกคนอาจสิมักตัวเลขนี้ พ่อสำเริงครับ พ่อสำเริงเจอกันมาหลายรอบแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่เคยได้บอกความฝัน ส่วนมากมีแต่บอกเลข แต่ว่าลาวบอกเลขมา บ่าวหน่องบ่ค่อยได้เอามาลงคลิปดอก เพราะว่าไอ้อิหยังล่ะ บ่าวหน่องก็บ่ค่อยได้มีเวลาเนาะ ก็เลยบ่ได้เอามาเว้าสู่ฟัง มื้อนี้ครับ เพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง จั่งใดก็ลองมาฟังเบิ่งนะครับเด้อ พ่อสำเริงครับ เพิ่นฝันบอกว่า ผีพระบอกเลข เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ผีพระบอกเลข บอกตัวเดียวซ้ำ บ่ได้บอกหลาย เพิ่นว่า บอกตัวเดียวซ้ำ เป็นหยังจั่ง บ่าวหน่องว่าเป็นจั่งใดจั่งได้บอก เพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่าพระมาบิณฑบาต พระมาบิณฑบาต เพิ่นก็รอใส่บาตรอยู่ แต่ว่าปกติน่ะ พระจะมาหลายรูป มาหลายองค์ แต่มื้อนั้น พระมาองค์เดียว แล้วก็เป็นองค์เดียวที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วครับ เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว พระองค์นี้เป็นพระผู้เฒ่า แต่ว่าเพิ่นถังว่าเพิ่นจำอายุบ่ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ จำอายุพระองค์นั้นบ่ได้ ว่าอายุนั้นเท่าใด เพิ่นย่างมาบิณฑบาต ลาวก็รอใส่บาตรอยู่ พ่อสำเริง พอบัดนี้เพิ่นก็แปลกใจว่า เอ๊ะ เป็นหยังมื้อนี้พระคือบ่มี คือมีแต่หลวงตานี่ผู้เดียว เพิ่นว่าจั่งซี้นะ คือจั่งมีหลวงตานี่ผู้เดียวเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยใส่บาตร เอากับข้าว เอาน้ำ เอาหยังใส่บาตร พอบัดนี้แล้ว พระปู่นั่น เพิ่นก็เลยให้พรพ่อสำเริง พอให้พรแล้วปุ๊บ พ่อสำเริงกำลังสิยกมือพนมขึ้น เพิ่นก็หงายบาตรขึ้นครับ หงายบาตรเพิ่นขึ้น เลขติดอยู่ในฝาบาตรเพิ่นนั่น เลขติดอยู่ในฝาบาตรเพิ่นนั่น โตบักใหญ่เลย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เลขอยู่ในฝาบาตรเพิ่นโตบักใหญ่ เพิ่นก็หงายบาตรขึ้นเนาะ นี่ก็เป็นสมมุติเป็นฝาบาตรเนาะ เพราะเพิ่นสิปิดฝา ปกติปิดฝาแม่นบ่ อันนี้เพิ่นบ่ทันปิด เพิ่นก็หงายบาตรขึ้น เพิ่นก็ว่า เอา เบิ่งเอา เพิ่นว่าซี้นะ เพิ่นเว้ากับพ่อสำเริง อ่ะ เบิ่งเอา เพิ่นว่า เห็นบ่ ชัดบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้ พอเพิ่นเห็นปุ๊บ พ่อลาวก็ตกใจแล้ว ป๊าด ลาวว่า ซะมางามแท้เลข เพิ่นว่า ปู่บอกเลขบ่ เพิ่นว่า ก็เบิ่งเอา เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เบิ่งเอา เห็นเลขตัวเดียวครับ หางเดียว 098 ครับ ในเลขบาตร เลขในเลขบาตรของปู่ 098 098 แต่ว่าหลวงปู่นี่เพิ่นเสียไปนานแล้ว เพิ่นมรณภาพไปนานแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เป็นเกจิ บ่ได้เป็นหยังดอก เพิ่นก็เป็นพระธรรมดาที่อยู่วัดในหมู่บ้านนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นเสียไปนานแล้ว พ่อลาวมาฝันเห็น เพิ่นบอกว่า จักสิเป็นจั่งใดเด้อบ่าวหนองเด้อ แต่ว่าฝาบาตรกลมๆนั่นก็เป็นศูนย์เด้ เพิ่นว่า คันเบิ่งดีๆนั่น ฝาบาตรก็เป็นศูนย์เด้ ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าเด้ เพิ่นว่าซี้นะ ก็จักเพิ่นละ เพิ่นก็เว้าสู่ฟังซี้ แต่ว่าเพื่อบ่าวหนองมัก บ่าวหนองก็เลยว่า ระวังหกเด้อพ่อเด้อ ระวังศูนย์ โอ้ ระวังเก้าเป็นหก เพิ่นว่าก็แล้วแต่ เพิ่นว่า แล้วแต่ผู้สิเห็นดอก เพิ่นว่าซี้นะ แต่ว่าพ่อเห็นเลขในฝาบาตรหลวงพ่อนั่นก็คือ 098 098 ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง อายุพ่อสำเริง 62 ปีครับ อายุพ่อสำเริง 62 ปี ลองเบิ่งครับ แต่ว่าเพิ่นจำอายุหลวงปู่นั่นบ่ได้ว่าอายุเท่าใด แต่ว่าฮู้ว่าสึกว่าเฒ่าแล้วล่ะ สิประมาณ คิดว่าสิ 80 อยู่ดอก สิ 80 ขึ้นอยู่ดอก เพิ่นว่าซี้นะ แต่เพิ่นเสียไปหลายปีแล้ว จั่งใดจั่งมาฝันเห็นลาว เพิ่นฝันเห็นพระมาบิณฑบาตครับ บอกเลขเพิ่นโตเดียว หางเดียว ลองเบิ่งนะครับเด้อ เพื่อมักไปนำกัน งวดวันที่ 16 ตุลา 66 ครับผม แต่เลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้บ่าวหนองก็บอกให้บ่ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองเบิ่ง ลองมัก เพื่อมักดอกว่า กลับเก้าเป็นหกนำแน่ หรือสิกลับหกเป็นเก้า อายุพ่อเพิ่นนะ เดี๋ยวบ่าวหนองสิเขียนตัวเลขประกอบใส่ให้อีกเทื่อหนึ่ง ไว้เพื่อเป็นทางเลือก แตกสองโตออกนำ แตกสองโตออกนำเนาะครับเนาะ 098 ครับผม 098 เลขฝาบาตรหลวงพ่อให้โชคครับ ลองเบิ่งนะครับเด้อ พ่อเพิ่นว่าผีพระบอกเลข ก็สิผีพระตั๊ว แนวเพิ่นตายไปแล้วเพิ่นว่า เออ เพิ่นตายเพิ่นก็บ่ได้มาเป็นผีดอก เพิ่นก็มาเป็นพระคือเก่าหั่นล่ะว่าซั่น ก็ลองเบิ่งเพื่อมักนำกันครับผม 098 ครับผม ตัวเดียวเม็ดเดียว เลขพ่อสำเริงครับ แล้วก็อายุพ่อสำเริง 62 หรือสิกลับเลขเป็น 92 นำก็ได้ ลองเบิ่งครับ เพื่อเลขตัวนี้มันมาอีก ก็บ่แน่เด้อครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี เดี๋ยวบ่าวหน่องได้ตัวเลขมา แล้วบ่าวหน่องสิฟ้าวเอาลงคลิปให้เบิ่ง ช่วงนี้บ่าวหน่องก็ยุ่งๆ อยู่ครับ เพราะว่าสาวแหม่มเพิ่นเข้าโรงพยาบาลเนาะ บ่าวหน่องก็เลยยุ่งๆ แน่ช่วงนี้ คลิปอาจสิบ่ค่อยได้ลง ลงก็อาจสิได้ลงค่ำๆ เพราะว่าบ่าวหน่องก็ถ่ายๆ ไว้ แล้วบ่าวหน่องก็จั่งสิมานั่งตัดต่อเนาะ หลายสิ่งหลายอย่าง จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดจั่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิอัปเดตกระท่อมหลวงปู่สวง ให้ทุกคนได้เห็นเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ปรับพื้นที่อยู่ ปรับพื้นที่เพื่อจะเทพื้น ปรับพื้นที่เพื่อจะเทพื้นในการเฮ็ดกระท่อม บ่าวหน่องต้องเฮ็ดกระท่อมให้แล้วก่อน ก่อนที่จะนิมนต์ปู่มา พุ้นละ นิมนต์ปู่มาก็ออกพรรษาแล้วพุ้นละ จั่งสิได้นิมนต์ปู่มา จั่งใดก็คอยติดตามเนาะครับเนาะ ผู้ใดร่วมบุญมา บ่าวหน่องก็ให้ทุกคนได้มีโชคครับ ผู้ใดได้บูชาพระ ได้บูชาเหรียญกับบ่าวหน่องไป ก็ให้ได้รับโชคทุกๆ งวดครับ เพราะว่าหลายคนเพิ่นได้โชค หลายคนเพิ่นเฮ็ดอิหยังก็ดีขึ้น เพราะว่าหยัง แรงศรัทธาครับ เพิ่นบูชาไปเพราะแรงศรัทธา บ่ได้บูชาเพราะคำเชิญชวน คันคำเชิญชวน ถ้าเชิญชวนดี แต่คันได้ผล มันก็ดี แต่คันเชิญชวนแล้ว มันบ่ได้ผล ผลบ่ดีมันจะกลับมา ที่เพิ่นบูชาไปเพิ่นก็ศรัทธาครับ เพราะศรัทธา เพิ่นก็เฮ็ดอิหยังให้ดีขึ้น บางคนเบิดหนี้เบิดสินก็มีคือกัน คุยกับบ่าวหน่องอยู่ตลอดว่า พี่เบิดหนี้แล้วใด พี่บ่มีหนี้แล้วใด พี่ได้ซื้อรถแล้วใด พี่ได้เก็บเงินสิได้ซื้อบ้านแล้วใด บ่าวหน่องก็ดีใจนำครับ บ่าวหน่องเชื่อในบุญบารมีหลวงปู่สวงครับ ที่เฮ็ดให้ทุกคนหมดหนี้ เฮ็ดให้ทุกคนมีโชค ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ บุญบารมีหลวงปู่สวงคุ้มครอง สวัสดีครับ